ພຸ້ນ ໄປທາງນັ້ນພຸ້ນ ทางเขาไหว้ພຸ້น. วันนี้วันเที่ยงไหว้ มาเวียนเทียนวัดพระศรีมหาธาตุนะครับผม มื้อนี้
มาดูได้เลย 100 เดียวค่ะ
โอ้ โบสถ์เก่าจะอยู่ไสที่เก่า ฮะ เขาเวียนทางนี้ใส่เกิบเบิด ทางนั้นบ่ใส่เกิบเฮ้ย ทางนั้นเขาบ่ให้ใส่เกิบ
ทางมันเป็นทางรถเที่ยว
เฮาก็เวียนนำเขานี่แหละ ถ่ายรูปไปพร้อมไปแล้ว นั่น